ใช่ ดาว เรื่องแค่นี้เนี่ย ไม่เห็นคุณต้องทำขนาดนี้เลย เด็กนั่นมันก็แค่ของเล่นคั่นเวลาของผมก็แค่นั้นเอง
ฉันจะไม่ยอมทนอยู่กับคนที่ทำให้ฉันรู้สึกตกต่ำลงไปเรื่อยๆหรอกนะ ใครที่มันทำให้ฉันเจ็บ ฉันจะทำให้มันเจ็บยิ่งกว่า คุณเตรียมตัวไว้ได้เลย
ดาว
ทำไม กลัวเหรอ กลัวฉันจะแฉความลับ ความเลวของคุณเหรอ
ดาว อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ได้ไหม
สำหรับคุณ ผู้หญิงมีไว้แค่หาผลประโยชน์ แต่สำหรับฉัน มันคือการทำลายศักดิ์ศรี ทำลายความรัก ความซื่อสัตย์ความเชื่อใจไปหมดแล้วพี่รัฐ คุณเตรียมตัวรับผลที่คุณทำเอาไว้ได้เลย
งั้นคุณก็เตรียมตัวรับผล ที่คุณกับเอวาทำเอาไว้ได้เลยเหมือนกัน เรื่องพี่ชายเด็กผู้นั่นไง
พูดอะไรของคุณ ตำรวจก็สรุปแล้วไง ว่าฉันกับเอวาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย
คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอ ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เอวาไม่ได้ปวดหัว ไม่ได้กลับออกมา ตามเวลาที่คุณบอกกับตำรวจไป คุณไปหาเอวาตอนไหนเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ผมรู้หมดแล้ว ถ้าคุณทำลายผมก่อน ผมก็จะทำลายคุณกับเอวาไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกัน อนาคตสวยหรูที่คุณวาดเอาไว้กับเอวา ได้ไปดับในคุกแน่
ผมว่าสองคนนั้นคงออกจากห้องไปแล้วนะครับ
เอวากับคุณดาวพยายามสร้างหลักฐานเท็จทุกอย่าง พี่ชัดต้องตายเพราะสองคนนั้นแน่ๆ นี่ขนาดฉันรู้ขนาดนี้แล้วยังทำอะไรสองคนนั้นไม่ได้เลยอะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังทำอะไรไม่ได้ แต่เราก็ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับพี่ชายของเธอแล้วนะผู้
ที่เหลือตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของท่านกอบศักดิ์ ที่สองคนนั้นยังไม่ยอมหลุดปากพูดอะไรออกมายังไงคุณกับผู้ก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรให้เขาสงสัยนะครับ
ฉันรอได้ค่ะ จนกว่าฉันจะได้รู้ความจริง
ตกลง ที่คุณพัดกับผู้มีปัญหากัน มันเป็นแค่แผนเหรอครับ
ฉันยอมรับนะคะ ว่าฉันสับสนเรื่องพี่ชัดจริงๆแต่ต้องขอบคุณคุณทามมากค่ะที่ช่วยเตือนสติฉัน
ถ้าเธออยากได้รางวัลคืน ฉันก็จะคืนให้เธอ
แต่ก่อนที่เธอจะไป ฉันอยากให้เธอตั้งสติให้ดีๆก่อน เธอแน่ใจได้ยังไงว่ามือถือที่เธอเจอ มันเป็นของชัดจริงๆ
นี่มันเป็นเครื่องใหม่นี่ครับ ยังไม่เคยถูกเปิดใช้งานอะไรเลย แถมซิมนี่ก็เป็นซิมใหม่
ก็น่าจะเป็นฝีมือของคนยิงดาวนั่นแหละ
คุณดาวน่าจะพยายามปั่นให้ฉันเข้าใจคุณพัดกับคุณทามผิด ฉันขอโทษนะคะ
งั้น เราก็มาทำให้ดาวเขาสมหวังกันหน่อยดีไหมคะ
ที่แท้ก็เป็นแค่การแสดงบทกัน
ขอบใจนะผู้ ที่ยอมร่วมมือกับฉันนะ
ฉันต้องขอบคุณคุณพัดมากกว่าค่ะที่ทำให้ฉันรู้ความจริงเรื่องพี่ชัด แล้วก็ไม่หลงกลคุณดาว
ตอนนี้คุณยิงดาวกับนายทวีรัตน์กำลังทะเลาะกัน นี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของเราแล้วล่ะครับ
ยังไงคะ
เราใช้ช่วงเวลาที่คุณดาวกำลังสับสนให้เป็นประโยชน์ จากนี้ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของคุณแล้วครับคุณพัฒน์ ที่จะทำให้คุณดาวตาสว่างขึ้นมา